ทุกเรื่องราวมีหลายเฉดสี ทุกเรื่องราวที่ดีต้องแชร์ไปให้ไกล ยกระดับสังคมไม่ทนต่อทุจริต ร่วมสร้างเรื่องราวดีๆใน Story สีขาว กับดิฉัน มายอัญชลี วงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast คุณผู้ฟังคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนึงนะคะ กับเรื่องของ Soft Power วันนี้ที่เราจะมาคุยเรื่องนี้ คุณผู้ฟังน่าจะได้เห็นข่าวกันว่ารัฐบาลเนี่ยเองก็มีแนวคิดเกี่ยวกับ เรื่องของการจะผลักดันในเรื่องของนโยบาย Soft Power นะกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักเลยที่จะได้ดูแนวคิดตรงนี้ แต่แน่นอนว่าบางคนบางท่านเนี่ยฟังเราตอนนี้อาจจะงงๆว่ารายการ Story สีขาวไปเกี่ยวเนื่องยังไงกับ Soft Power หรือ Soft Power มีความเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งเรานั้นก็ได้มีโอกาสที่จะไปอ่านบทความหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังซึ่งเป็นบทความที่มีประโยชน์แล้วก็ถือได้ว่า เรื่องของ Soft Power นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเช่นเดียวกันต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยในรายละเอียดนะคะว่าบทความที่มายได้ไปอ่านมานั้นเนี่ยเป็นบทความที่ชื่อว่าขอเป็นที่รักในใจเธอได้ไหมประเทศไทยกับการสร้าง Soft Power ผ่านการมีธรรมาภิบาล นะคะตอนมายอ่านเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า Soft Power กับธรรมาภิบาลเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้นะนำผู้ที่เขียนบทความเรื่องนี้แล้วก็จะ ชวนเขาเนี่ยได้มาคุยนะกันถึงแนวคิดตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power แล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาลหรืออะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันซึ่งมีความน่าสนใจเพราะฉะนั้นเองตรงนี้น่าจะเป็นข้อเสนอแนะที่ดีในการที่จะนำไปมองเกี่ยวกับเรื่องของ การผลักดัน Soft Power ในนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะคุณผู้ฟัง ก็น่าจะได้รับสาระประโยชน์กันนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยจากทางด้านของคุณศรัญชนกลิมวิสิทธนกรค่ะผู้ช่วยผู้บริหารจาก Hand Social Enterprise หรือว่าคุณแป้งตอนนี้คุณแป้งอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไม้
ค่ะคุณแป้งคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้
ค่ะ
พูดคุยกับผู้ที่เขียนบทความในเรื่องของความสุขที่หล่นหายเมื่อคราวที่แล้วนะคะจากทาง Hand Social Enterprise ซึ่งต้องขอขอบคุณมากๆที่ให้ความร่วมมือกับทางสถานีของเราแล้วก็ได้มีแนวคิดใหม่ๆแล้วก็เป็นเรื่องที่อย่างครั้งที่แล้วเดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงนะคะอย่างเรื่องของความสุขที่หล่นหายไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อาจจะ หลายๆคนฟังเนี่ยแล้วรู้สึกว่า อะไรคือคำว่าความสุขที่หล่นหายไปบางอย่างมันเป็นความสุขที่อยู่รอบตัวแต่มันถูกพรากไปด้วยคำว่าทุจริตคอร์รัปชันในวันนี้มาพูดกันถึงเรื่องของ Soft Power ค่ะคุณแป้งต้องถามคุณแป้งอย่างนี้ก่อนว่าอะไรคือที่มาหรือว่า Soft Power ตัวนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของธรรมาภิบาลคะคุณแป้งคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตามทฤษฎีของ Soft Power ของโจเซฟ ไนน์อะค่ะ เขาได้กล่าวว่า Soft Power มันคืออำนาจในการชักจูงโน้มน้าวหรือสร้างแรงดึงดูดต่อประเทศอื่นๆผ่านการสร้างวัฒนธรรม
ค่ะ
คุณค่าทางการเมืองและก็นโยบายต่างประเทศค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ตัวธรรมาภิบาลนะคะ มันก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของการสร้างคุณค่าทางการเมืองแบบหนึ่งได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกี่ยวโยงไปว่าถ้าเรามีธรรมาภิบาลที่เข้มแข็งแล้วก็มีคุณค่าทางการเมืองที่เข้มแข็งมากพอ ซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็จะเข้มแข็งได้มากขึ้นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแป้งได้ ในแนวความคิดของคุณแป้งเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power เนี่ยถ้าก่อนหน้าที่เราจะมาดูในเรื่องของธรรมาภิบาลอะไรต่างๆคุณแป้งมองเรื่องของ Soft Power ในประเทศไทยเรายังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่แป้งได้กล่าวไปค่ะ มันต้องดูผ่านสามสิ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม นโยบายการต่างประเทศ แล้วก็คุณค่าทางการเมือง งั้นแป้งขอไล่ทีละขั้นละกันนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างในมุมมองแรกของแป้งเรื่องของวัฒนธรรมอะค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ เราพยายามสร้างซอฟต์พาวเวอร์มาตลอดผ่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านแบบอาหาร วัฒนธรรม หรือเทศกาลประเพณีต่างๆเนี่ยค่ะเราสร้างมันได้อย่างดีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เรามีความเข้มแข็งมากพอ อาหารไทยเองก็ไปโผล่อยู่ใน หนังต่างๆของต่างประเทศหรือฮอลลีวูดเอง หรือสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
destination สำคัญของชาวต่างชาติทั่วโลกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของนโยบายการต่างประเทศ แป้งมองว่าประเทศไทยอะค่ะ เราไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ติดลบในเวทีระหว่างประเทศเลย
อืม
เราเองก็ยังเป็นผู้นำในอาเซียนได้ หรือเป็นในกระทั่งล่าสุดที่เราจัดเอเปกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และอย่างที่สองก็คือเราแบบมีนโยบายต่างประเทศที่สอดคล้องกับ องค์การสหประชาชาติ เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่อยู่ในเป็นสมาชิกของ UN อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในมุมมองของแป้งเองสองด้านนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ช่วยส่งเสริมมากพอให้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยมันเข้มแข็ง เพราะว่าเราก็จะมีส่วนที่3สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของคุณค่าทางการเมือง
อืม
สำหรับแป้งเองอะค่ะ แป้งมองว่าคุณค่าทางการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย และก็การมีธรรมาภิบาลภายในประเทศของไทยอะค่ะ มันยังไม่เข้มแข็งมากพอ
อืมค่ะ
ค่ะซึ่งมันก็คืออาจจะกลายเป็นว่า1กับ2เราเข้มแข็งแล้ว
ค่ะ
แต่3เรายังไม่เข้มแข็งมากพอ ฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์เราอาจจะไม่ได้เข้มแข็ง
ค่ะ
หรือเราเป็นที่รักมากพอในเวทีระหว่างประเทศได้อะค่ะ
อืมก็คือว่ามันยังคงมี เขาเรียกว่าสารตั้งต้นที่มันยังทำให้การผลักดันในเรื่องของ Soft Power นั้นไปไม่ถึงนะคะตรงที่คุณแป้งพูดมาขอขยายคำว่าเรื่องของคุณค่าทางการเมืองเพิ่มนิดหนึ่งค่ะคุณค่าทางการเมืองในที่นี้เนี่ยคือบางคนเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะคำว่าคุณค่าทางการเมืองมันจะสามารถ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่า มันต้องเกิดจากอะไรที่ทำให้การเมืองนั้นมันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นคะคุณแป้ง
ในเชิงของคำว่าคุณค่าทางการเมืองอะค่ะมันคือคุณค่าเรื่องของการมีระบบปกครองที่เป็นที่ยอมรับในนานาประเทศใช่ไหมคะอย่างในตอนนี้ค่ะที่หลายๆประเทศให้การยอมรับกันมากๆคือคุณค่าทางการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแป้งขอโฟกัสแค่เรื่องของเสรีนิยมประชาธิปไตยที่เป็นเรื่องของการมีธรรมาภิบาลแล้วก็การทุจริตต่อต้านคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แป้งมองว่าอย่างในตัวเองอย่างในประเทศไทยเองอะค่ะเราที่ไม่ค่อยดีมากนักในการจัดลำดับพวกของการต่อต้านคอร์รัปชันหรือการทุจริตต่างๆอะค่ะเห็นได้จาก Corruption Perception Index ขององค์กร
อืม
Transparency International อะค่ะที่เราจัดลำดับว่าประเทศไหนจะได้ลำดับของคะแนนการต่อต้านคอร์รัปชันที่สูงหรือต่ำอะไรเงี้ยค่ะอย่างไทยเองอะค่ะเราได้ที่101จาก180ประเทศซึ่งมันทำให้แบบเราอยู่ในลำดับที่ไม่สูงมากนักอะค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ที่ออกมาแล้วว่าอ๋อคุณค่าทางการเมืองที่มุ่งเน้นเรื่องของการต่อต้านทุจริตหรือปราบปรามคอร์รัปชันจะต่ำอะค่ะมันทำให้สุดท้ายแล้วภาพลักษณ์ของเราที่ออกไปสู่สากลหรือนานาประเทศมันไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากนักอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
นั่นก็เลยมองว่าคุณค่าทางการเมืองมันก็ต้องเป็นเรื่องที่มองภายในประเทศให้เข้มแข็งก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือรากฐานมันยังไม่ดีเนาะคุณแป้งมันก็เลยยังทำให้การผลักดันในส่วนของ
ใช่ค่ะ
Soft Power นั้นเราเองอะอาจจะยังไปไม่ได้ไกลพอ คือถ้าพูดถึงเรื่องของ Soft Power เงี้ยมายังนึกถึงเรื่องของทำไมหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมเกาหลีหรือ K-pop เนี่ยเขาสามารถที่จะผลักดันวงการบันเทิงของเขาได้ทุกแขนงเลยไม่ว่าจะเป็น เกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์หรือว่าซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะมันก็สามารถที่จะ ไปไกลได้อาจจะต้องมาย้อนดูว่าเอ๊ะแล้วรากฐานคุณค่าทางการเมืองของเขาหรือว่าเรื่องของรากฐานที่ดูในเรื่องของธรรมาภิบาลในบ้านเขาเนี่ยเขาทำยังไงจนถึงสามารถที่จะผลักดันได้ประมาณนั้นใช่ไหมคะคุณแป้ง
ใช่ค่ะ อย่างเกาหลีก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญใช่ไหมคะ เพราะว่าเกาหลีเองก็มีคุณค่าทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติแล้ว
ค่ะ อืม
เมื่อมีคุณค่าทางการเมืองแบบประชาธิปไตยที่เปิดกว้าง
ค่ะ
ได้มีเสรีภาพมากพอสิ่งอื่นๆที่เป็น element อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมที่เปิดกว้างประชาชนเข้ามีส่วนร่วมได้
อืม
มันก็จะส่งเสริมกันเองภายในประเทศด้วยอะค่ะ
ค่ะ
มันทำให้ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งตัวที่บทความที่คุณแป้งได้พูดขึ้นมาว่า
ต่อเลย
มันมีประโยคหนึ่งที่พูดว่าทำอย่างไรให้ประเทศไทยเป็นที่รักมากยิ่งขึ้น จริงๆเนี่ยถ้าเรามองในมุมที่เราก็เป็นคนไทยมองในภาพรวมที่เราเห็นกันมาโดยตลอดเรายังเข้าใจว่าทุกวันนี้ คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนบ้านเราหรือว่าต่างประเทศเนี่ยคิดว่ารักเราแล้วนะคะหมายถึงว่า
อ๋อค่ะ
เหมือนแบบว่า เอ๊ะเราในเรื่องของวัฒนธรรมเราใช่ไหมคะหรือว่าเรื่องของเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมที่ประเทศไทยเป็นเนี่ยต่างชาติค่อนข้างที่จะหลงรักแต่ว่าในภาพรวมเองในด้านที่ถ้าเราดูกันถึงโครงสร้างประเทศไทยนั่นเองอะมันอาจจะยังไม่ได้รับความรักมากพอแบบนั้นหรือเปล่าคะคุณแป้ง
ใช่ค่ะ ก็จากการจัดลำดับที่เป็นCorruption Perception Index เนี่ยค่ะ มันไม่ค่อยสูงใช่ไหมคะ มันก็
ค่ะ
ตรวจสอบภายในหรือการต่อต้านทุจริต corruption ของเรามันยังไม่มีมากนักอะค่ะ
ค่ะ
พอมันไม่มีมากนักการลงทุนจากต่างชาติ หรือการเข้ามาของทุนต่างๆ หรือการเข้ามาทำธุรกิจต่างๆของต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมองเห็นถึงจุดนี้ด้วย
อืม
แล้วมันทำให้บางอย่างของเรามันขาดหายไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
คือในเรื่องของภาพลักษณ์ความสวยงามของวิวเพราะว่าเรามีพร้อมอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือมันเราจำเป็นต้องพึ่งพิงด้านอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ด้านนี้อย่างเดียวอะค่ะ เพื่อให้แบบเราเป็นที่รักมากพอ
อืม
เพราะว่าอย่างหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศเขาก็ไม่ได้พึ่งพิงแค่วัฒนธรรมที่เขามีอยู่ แต่เขาพึ่งพิงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ภายในต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าทางการเมืองหรือความพร้อมของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แป้งขอยกตัวอย่างที่สำคัญอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อย่างประเทศเยอรมันนะคะ เขาก็จะมีการลำดับ ซอฟต์พาวเวอร์ว่าประเทศไหนมีมากกว่ากัน เยอรมันก็จะเป็นประเทศที่ติดอันดับสูงมาก
อืม
คือหลายคนก็คงงงว่าอ้าวแล้ววัฒนธรรมเยอรมันเข้มแข็งพอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แป้งข้ามเรื่องนั้นไปก่อนนะคะ
ค่ะ
คือแป้งมองว่าคนเราอะค่ะ เขาอยู่เฉยๆแต่ว่าเราวิ่งไปหาเขาเอง อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าภายในประเทศเขาเข้มแข็งมากพอ
ค่ะ
เขามีระบบรัฐสภาที่เข้มแข็ง
อา
เขามีการศึกษาต่างๆ ที่เข้มแข็งมากพอจึงเป็น destination ให้ทุกคนอยากที่จะไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะเป็นผลพลอยได้ที่มาโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำอะไร แค่เพียงเพราะว่าประเทศเขามีความเข้มแข็งภายในของทางการคุณค่าทางการเมืองที่มากพอแล้วอะค่ะ
อืม มันเป็นจุดเชื่อมต่อที่มันเป็นผลซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะคุณแป้ง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างของกรณีที่ในบทความเนี่ยคุณแป้งก็บอกว่าอย่างสหรัฐเองเนี่ย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะในสหรัฐอเมริกากับเรื่องของ Soft Power
คือด้วยความที่หนังสือของโจเซฟไนค่ะ เขาศึกษาผ่านตัวสหรัฐเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ มันก็เลยมีการพูดถึงสหรัฐตลอด
ค่ะ
เรื่องของการผลักดันเรื่องของจิมมี่คาร์เตอร์ใช่ไหมคะ ในช่วง 1970 เขาประกาศเรื่องของหลักการที่ว่าได้รับการยกเว้นจากละเมิดสิทธิความสมบูรณ์แบบของร่างกายมนุษย์ อันนี้หมายความว่าคือเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายในรัฐของคนอื่นด้วย แล้วก็เรื่องของการที่ว่ารัฐเองต้องไม่เข้าไปวุ่นวายกับสิทธิของมนุษย์ หรือแบบว่าไม่เข้าไปลดทอนความเป็นมนุษย์ของมนุษย์ของในรัฐนะคะ เพราะช่วงนั้นเองในช่วงของอเมริกาใต้อะค่ะ มันมีรัฐเผด็จการเยอะ
อื
แล้วคือเขาก็มองว่าถ้าเขาคือนโยบายเนี่ยเขาโผล่ออกมาโดยที่เขาก็ไม่ได้พูดถึงในประเทศเขาหรอกแต่เขาโผล่ออกมาเพื่อเป็นเหมือนเป็นภาพลักษณ์ออกมาแล้วว่าเขาสนับสนุนจุดยืนที่ว่ารัฐบาลต้องห้ามไปยุ่งวุ่นวายหรือแบบละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนรัฐตัวเอง
ม ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
แรกๆในช่วงนั้นเองอะค่ะมันยังไม่ได้รับการตอบรับดีมากนักเพราะเป็นช่วงของรัฐบาล
ค่ะ
ทหารใช่ไหมคะหลังจากนั้นอีก20 ปีค่ะเหมือนพอเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศคุณค่าทางการเมืองที่สหรัฐเคยชูเอาไว้หรือนโยบายต่างประเทศที่สหรัฐเคย ออกมาเมื่อ 20 ปีที่แล้วมันค่อยๆกลับมาค่ะแล้วเขาก็นำสิ่งเนี้ยมาเป็นเหมือนปรับใช้ในประเทศเขาด้วยของเขาเองด้วยค่ะของอาร์เจนตินาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเป็นแนวทางที่เขาก็ พัฒนาปรับปรุงมาโดยตลอดซึ่งทำให้เขาก็มีตรงนี้ได้ที่เป็น
ใช่ค่ะ
Soft Power ที่เข้มแข็งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้อย่างการพัฒนาคุณค่าทางการเมืองเนี่ยถ้าอย่างประเทศไทยคุณแป้งว่าเราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างไหมคะในประเทศไทยเรา
คือมันอย่างล่าสุดเนี้ยค่ะเราได้รับการเลือกตั้งไปแล้วเราก็ มีการเปลี่ยนผ่านเรื่องของการเลือกตั้ง
อืม
รัฐบาลเองก็ควรจะเห็นคุณค่าของบางอย่างที่เราทำไว้อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เช่นการสร้างธรรมาภิบาลอย่างเงี้ยค่ะในภาคประชาชนเองสำหรับแป้งมองว่า ตลอดเราพยายามสร้างคุณค่าทางการเมืองแบบประชาธิปไตยต่างๆผ่านการเรียกร้อง
อืม
การตรวจสอบซึ่งกันและกันการตรวจสอบหน่วยงานรัฐการตรวจสอบ จากหน่วยงานรัฐต่างๆโดยภาคประชาชนเองเนี่ยค่ะเราทำมาโดยตลอดซึ่งถ้ารัฐบาลหรือ ผู้มีอำนาจเนี่ยค่ะเห็นถึงตรงนี้ก็สามารถนำเครื่องมือที่ประชาชนเคยมีไว้อยู่แล้วมาต่อยอดได้อะค่ะเพื่อให้เกิดความขึ้นหรือสนับสนุนให้คนเป็น
ค่ะ
active citizen สามารถตรวจสอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างโครงการต่างๆเนี่ยค่ะถ้าเราเปิดเผยข้อมูลต่างๆให้ประชาชนเข้าถึงง่ายแล้วก็ตรวจสอบได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะต้องยกตัวอย่างนิดหนึ่งคุณแป้งคะอย่างล่าสุดเนี่ยเราสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นการวิเคราะห์กันในเบื้องต้นอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะอย่าง กระทรวงวัฒนธรรมเองโดยการนำของท่านรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยท่านก็บอกว่า อยากจะให้มีการทำในลักษณะของ1ครอบครัว1 Soft Power เป็นประมาณนั้นแต่ว่ายังบางคนเนี่ยยังคงงงอยู่ว่า มันเป็นลักษณะยังไงอย่างคุณแป้งเนี่ยคุณแป้งฟังแล้วหรือว่าเรื่องของการผลักดันจริงๆที่จะเกิดขึ้น ในทุกคนในเรื่องของ Soft Power คุณแป้งว่ามันควรจะเป็นในลักษณะไหนอะคะ
สำหรับแป้งนะคะแป้งมองว่า Soft Power เองมันมีความจำกัดค่ะความที่หลากหลายอะค่ะแล้วแต่คนจะตีความเพราะว่าอย่างโจเซฟนายเองเขาก็ตีความไว้ว่ามันเกิดขึ้นได้ผ่านนโยบายต่างประเทศผ่านคุณค่าทางการเมืองผ่านวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แต่รัฐบาลตีความว่า Soft Power เองเกิดจาก ตัว ครอบครัวหนึ่งส่งเสริมออกมาถูกไหมคะแป้งมองว่า
ค่ะ
เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันกับที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่อะค่ะก็คือเราเองก็ต้องเป็น
ค่ะ
active citizen มากพอเพื่อตรวจสอบ กันแล้วก็ถ่วงดุลอำนาจของรัฐได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ให้แบบประเทศของเรามี เขาเรียกว่าอะไรdemocracy index หรือการวัดผลทางด้านการเมืองดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้
อืม
soft power ได้ แล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืมนะคะแล้วส่วนตรงนี้เองเนี่ยพี่น้องประชาชนเองที่เรียกได้ว่าก็เป็นส่วนสำคัญเลยแหละค่ะที่จะสร้างให้มันมีคำว่า Soft Power ได้ตรงนี้เองที่คุณแป้งพูดถึงเรื่องของ Active Citizen หรือว่าพลเมืองที่ตื่นรู้เนี่ย ตรงนี้มันจะมีความสำคัญกันอย่างมากน้อยยังไงบ้างอะคะ
คือการเป็น active citizen นะคะมันช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าตอนนี้รัฐกำลังทำอะไรอยู่ การตรวจสอบถ่วงดุลมันไม่ได้มาได้แค่จากในรัฐสภาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐ
ค่ะ
มีข้อส่งเรามีทุจริตหรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างเงี้ยเมื่อเราตั้งคำถามมันก็จะกลายเป็น
ค่ะ
active citizen ให้เขา เกิดการกระตือรือร้นในการปรับปรุงมันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยทำให้ เรื่องของคุณค่าทางการเมืองที่ นิยมประชาธิปไตยมีการตรวจสอบได้มีความโปร่งใสมันค่อยๆเกิดขึ้นได้อะค่ะ
อืม
มันก็จะกลับไปโยงเรื่องเดิมเลยค่ะว่าถ้าเรามีคุณค่าทางการเมืองที่เข้มแข็งมากพอจากภายในประเทศรัฐเราตรวจสอบได้มีประชาชนตื่นรู้พร้อมที่จะ ตั้งคำถามตลอดแล้วรัฐบาลมีการปรับปรุงแก้ไขตามที่ประชาชนตั้งคำถามมันก็ทำให้คุณค่าทางการเมืองของเราดีขึ้น ลำดับเรื่องของการต่อต้านทุจริตต่างๆของเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะซึ่งจากเรื่องที่เกิดมาเนี่ยเรื่องของ Soft Power เนี่ยคุณแป้ง จริงๆเนี่ยทุกคนก็ถ้าเกิดเห็นเนี่ยอาจจะมองเป็นแค่เรื่องของการผลักดันที่เป็นอุตสาหกรรมบันเทิงอุตสาหกรรมอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ประเทศไทยเรา
ใช่
คงมีไว้อยู่แล้วแต่ใครจะไปรู้ว่าในลึกๆของคำว่า Soft Power เนี่ยมันมีเรื่องของ การเมืองการปกครองหรือว่าเรื่องของ การมีธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดินหลายอย่างมากที่มันเป็นความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ในลึกๆเนี่ยนะคุณแป้ง
ใช่ค่ะ
มันจะมีคำหนึ่งค่ะคุณแป้งที่เขาบอกว่าถ้าการเมืองดีทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วยในมุมมองของคุณแป้งที่เขียนในลักษณะของเรื่อง Soft Power เนี่ยมันเป็นจริงเท็จมากแค่ไหนคะในมุมมอง
ค่ะแป้งว่ามันค่อนข้างจะเป็นจริงเลยนะคะเพราะว่าการที่เรามีการเมืองดีมันก็ส่งผลกับหลายๆอย่างให้เกิดขึ้นได้อะค่ะการเมืองดีแล้วก็ต้องปตีความว่าการเมืองดีเนี่ยเราเป็นดีในแบบไหน
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่บริบทสังคมโลกตอนนี้ค่ะเรายึดโยงกับการเมืองดีแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย
อืมค่ะ
การมี freedom of speech การมีการตรวจสอบได้มีการถ่วงดุลมีธรรมาภิบาลภายในประเทศ
ค่ะ
แค่เรามี freedom มากพอเราก็จะเกิดงานศิลปะการสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ถูกตีกรอบถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของ คุณค่าทางการเมืองที่เราตรวจสอบได้รัฐบาลทำอะไรเราตรวจสอบได้อันนี้มันก็ส่งเสริมให้เราเป็น active citizen มากพอเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิด soft power ได้อะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเรื่องของการที่เราตื่นรู้หรือว่า ในลักษณะของ การมี Soft Power เนี่ยคุณแป้งมันก็จะมีในหลากหลายที่คนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าคือมันไม่น่าจะไปโยงกันได้แต่ว่าใน
ค่ะ
นักวิชาการบางคนเขาก็จะบอกว่าถ้าประเทศไทยหรือประเทศไหนที่มีการทุจริตเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศใช่ไหมคะเรื่องของสังคมเศรษฐกิจเอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้เองเนี่ยถ้าประเทศไทยเรายังคงมีเรื่องของการทุจริตอยู่มันจะส่งผลต่อ Soft Power เรายังไงบ้างไหมคะคุณแป้ง
ก็อย่างที่แป้งได้กล่าวไปเลยอะค่ะว่า corruption index หรือ perception หรือมุมมองที่เขามีต่อเรามันแย่อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่นักลงทุนอาจจะมาเห็นโพลนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้ว่าการที่ภายในของเราไม่ดีมากพอไม่เข้มแข็งมากพอมันก็ไม่ได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับนานาชาติในการเข้ามาลงทุนหรือ เป็นมุมมองที่ไม่ดีต่อนานาชาติได้อะค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้
มันก็ยิ่งทำให้ soft power มันน้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้เห็นเลยว่าเสาหลักของเราเนี่ย หรือรากฐานของเราเนี่ยมันจะดีไม่ดีตรงนี้ก็คือว่าส่งผลเลยจริงๆต่อเรื่องของ Soft Power หรือจริงๆแล้วก็คือส่งผลในทุกๆเรื่องด้วยซ้ำที่เป็นเรื่องที่จะทำให้ประเทศของเรามันสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เองถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนในฐานะคนที่เป็นเจ้าของอำนาจเนี่ย จะสามารถ มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างไหมคะคุณแป้ง
คือภาคประชาชนในไทยอะค่ะเราพยายามพัฒนาส่วนตรงนี้มาตลอดอยู่แล้วค่ะอย่างองค์กร Hands เองก็ได้มีความร่วมมือกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันในการสร้างการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐค่ะในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการสาธารณูปโภคต่างๆผ่าน
ค่ะ
Act AI อะค่ะที่เป็นการค้นหา keyword ต่างๆแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมคะเช่นถนน
อืม
คลองอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปดูการจัดซื้อจัดจ้างได้เราตรวจสอบได้ต่างๆหรือการแจ้งเรื่องผ่านเพจต้องแฉของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่งเสริมให้คนเราเองเป็น active citizen มากพอที่จะตั้งคำถามกับรัฐว่าเขาเอางบประมาณไปลงที่ไหน อย่างเงี้ยค่ะแป้งมองว่าการถ่วงดุลอย่างหนึ่งของรัฐอะค่ะจากประชาชนสู่รัฐอย่างเงี้ยค่ะมันช่วยให้
ค่ะ ค่ะ
เกิดระบบคุณค่าทางการเมืองที่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้เองรัฐบาล เองที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้อยากจะผลักดันนโยบายที่เป็นคำว่า Soft Power อย่างแท้จริงในฐานะที่คุณแป้งเองก็ได้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาคุณแป้งมีอะไรอยากจะเสนอแนะถึง รัฐบาลไหมคะ
ค่ะในอย่างที่กล่าวไปค่ะสามด้านหลักอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ส่งเสริมทุกด้านอย่างเท่ากันอย่างเงี้ยค่ะอย่างวัฒนธรรมเองก็อยากให้เปิดกว้างแบบว่าไม่มีการตีกรอบของคำวัฒนธรรมกับคำว่าเหมาะสม
อืม
ให้เราเปิดกว้างมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนเห็นนะคะวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีคนบางคนหรือว่าคนบางกลุ่ม ที่ยังรู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่สูงส่งและยังแตะต้องไม่ได้
ค่ะ
เรารู้สึกว่าควรจะหาพื้นที่ตรงกลางให้ทั้งคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นก่อนได้เข้ามาคุยกันเพื่อหาช่องทางในการพัฒนาเรื่องของวัฒนธรรมต่อไปให้ต่างชาติเห็นความ สวยงามสิ่งนี้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะส่วนนโยบายต่างประเทศเองเราก็ควรต้องพัฒนาเรื่องของการส่งเสริมมนุษยชน
อืม
การในภูมิภาคอาเซียนต่อไปให้ดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องของคุณค่าทางการเมืองและเรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยค่ะแล้วก็คือรัฐบาลอาจจะต้องผลักดันให้ประชาชนมี active citizen มากขึ้นหรือผลักดันให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลจากภาครัฐเองเพื่อให้ประชาชนสามารถเห็นข้อมูลได้ว่า ภาครัฐเองจะซื้อจัดจ้างอะไรไปบ้างมีบัญชีทรัพย์สินอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้ คุณค่าทางการเมืองของไทยดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้ ประชาชนเองอะมองเห็นแล้วว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ได้อะค่ะ
อืมนะคะก็วันนี้เราพูดคุยเนี่ยก็จริงๆเรามองกันเข้าไปค่อนข้างที่จะลึกเลยทีเดียวว่าคำว่า Soft Power ไม่ใช่แค่ Soft Power ที่เห็นว่าเอะอะก็ Soft Power แต่จริงๆคือลึกๆของมันเองเนี่ยคือเรื่องของอะไรที่เราพูดกันคือเรื่องของคุณค่าทางการเมืองสิ่งที่มันจะส่งเสริมทำให้ Soft Power นั้นไปได้ไกลสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถเป็นที่รักจริงๆอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้นะทุกวันนี้อย่างที่มายพูดกับคุณแป้งไปเลยว่าบางทีเรายังเข้าใจเลยว่ามันก็เป็นที่รักอยู่แล้วนะเพราะว่าเหมือนว่าในพื้นที่บ้านเราใช่ไหมคะเรามีวัฒนธรรมที่ดีอะไรที่ดีแต่เราไม่ได้รู้ว่าภาพลักษณ์ข้างนอกหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงจริงๆแล้วประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นซึ่งมันก็ส่งผลในหลายๆเรื่องอย่างที่คุณแป้งบอกนะคะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณแป้งได้ฝากอะไรกับคุณผู้ฟังสักนิดนึงถึงเรื่องของการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ในแต่ละพื้นที่ค่ะเชิญคุณแป้งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ลองเป็น active citizen ด้วยกันนะคะว่าเราสามารถตั้งคำถามได้กับรัฐบาลตลอดนะคะว่านโยบายนี้ออกมามีผลประโยชน์ยังไงกับเราหรือมีผลประโยชน์ยังไงกับประเทศชาติได้บ้างนโยบายนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ โครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยใช้งบประมาณที่สมดุลไหมจำเป็นไหมอย่างเงี้ยค่ะเมื่อมีความผิดปกติหรือสงสัยอะไรสามารถตั้งคำถามได้ค่ะเพราะว่าเราอยู่ใน free of speech ใช่ไหมคะเราตั้งคำถามได้เลยการที่เราตั้งคำถามได้หรือเราพยายามที่จะตรวจสอบรัฐตลอดเวลามันช่วยให้รัฐเองค่ะเขามีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นแล้วเราก็จะช่วยพัฒนาสังคมให้ดีต่อไปได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณศรัญชนกลิมวิสิทธนกรค่ะผู้ช่วยผู้บริหารจาก Hand Social Enterprise วันนี้ขอบพระคุณคุณแป้งมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะก็วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องของ
ค่ะ
Soft Power ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอย่ามองแค่คำว่า Soft Power เป็นแค่อุตสาหกรรมอะไรที่เราอาจจะส่งเสริมแต่ว่าเราต้องดูกันว่ารากฐานที่จะส่งเสริมให้ Soft Power ไปได้ไกลแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนั่นเองเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากคุณค่าทางการเมืองหรือว่าการเมืองการปกครองที่มันสามารถตรวจสอบได้แล้วประชาชนเองก็มีส่วนร่วมที่จะร่วมกันในการที่จะเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้นะคะวันนี้ก็ฝากคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะคะเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะ ได้รับความรู้หรือสาระประโยชน์อะไรที่วันนี้เราได้พูดคุยกันนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการของเราตั้งแต่แรกนะคะจนจบเลยสัปดาห์หน้าคุณผู้ฟังก็สามารถรับฟังได้ใหม่ในเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ